กราบสบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาผัดขวมหวยบ่ได้
กับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดจังได สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่หักแพงทุกท่านเด้อ เอากำลังใจให้ป้าเมาแน่ ป้าเมาสิกวมป้าน้องบูม น้ำร้ายกว่าเก่าอีกมาเศร้านี่บ่ได้ร้ายปานนี้ อุ้ยคือเป็นจังซี่ ป้าน้ำห่วยมาก อ้าวมันหลายกว่าเก่าไหม เช้านี่เพียง เพียงนี่ล่ะ สบายดีเนาะพี่น้องทั้งลาวทั้งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศเด้ออยู่สมองสบอนโอ้ยความน้ำพี่น้องเอ้ย มันเป็นผักได้ลูกนะนี่ โอ้ย ความมาน้องบูม ป้าติบเขาไป พักกล้องไว้ก่อนพักกล้องไว้ก่อน มาแล้วมาแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้ว น้องบูมความบ่ได้นั่งทาอยู่ฟังอยู่ <laughs> เปียก คือสิแม่นฝนตกแห้งทั้งทั้งเหนือพุ่นเนาะ มาเพราะว่าน้ำห่วยมากปาลี่จนตื่น ตกใจอ่ะอีหยังอันนี้วะสะ บ่เมาก็ตกใจหมดอีหยังเฮ้ยวันหนึ่งว่าเห็นงู เห็นงูวะหรือเห็นเห็ดปวกวะน้ำเพิ่นว่าป้าแบบว่าครึ่ง ครึ่งห่วยเลยเนาะ เดทาที่ป้าเมาความความมาแต่ว่าความตรงๆสิบ่ได้พี่น้อง น้ำมันแห้งเนาะน้ำเชี่ยวต้องความแบบเสลียงเสลียง ความแต่ทั้งเทิงเผื่อๆตกลงมาพอดีตรงกับถาเนาะ ไปขึ้นลูกไป <laughs> ถาสิวังลุ่มหัน วังถาหน้ามันสิเลิก น้ำสิเลิกกว่า กว่าทั้งงานหมองประเมาหลัดมานี่น้อยหนึ่ง อืม
สบายดีพี่น้อง
<coughs> ว่าค่อยๆเนาะ
มาไหนี่นี่เนาะ นี่น้ำที่จะแต่งมาไห
แน่น สบายดีอีกเถื่อเด้อพี่น้องเด้อขึ้นมาฮอดให้หน้าแล้วไปหับเอาน้องบูมความหน้ามา <coughs> โอ้ยขั้นคอเด้ เอากัปตัน บ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าแต่เด็กๆพอ
สวัสดีดำน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแต่เด็กๆปู่
กัปตันเป็นได้หามจักขึ้นนี่
แต่ที่หา ตื่นแต่ที่หาพี่น้อง ตื่นมาไอ้ ไถหน้าไว้ จักนะห้ามขึ้นมาแต่คืนนี่แต่ฝนตก ให้ดูดขึ้นมาผัดบ่ได้สูบ <laughs> ให้ใหญ่นะ น้ำเต็มตึ้งสร้างมันเนาะเอาไว้เลี้ยงเขาเลย
ว่ามันสิบ่เปื่อยบ่เนาะ
เปื่อยมันบ่ได้ถ่วมยอด
โอ้บ่ได้ท่วมยอดเนาะ
อืม
มันบ่เปื่อยดอก
พอดีเลย พอดีไว้เลี้ยงเขาเลย
มื้อนี้อากาศดีเด้อพี่น้องเด้ออากาศดีอีหลีอลอ ครึ้มบ่ฮ้อน พี่น้องพี่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าผู้ผู้ชายผู้อันน่ะคือดำหน้าไว้แท้เพิ่นว่า เป็นแซวเข้ามา
เอาสวัสดีพี่น้อง
<laughs>
สวัสดีสวัสดี
มาซอยอีกแล้ว
อ่า
มื้อนี้แม่น้องลิงลิงบ่ได้มาเฮ็ดงานมื้อนี้เนาะ
งาน
มื้อนี้ได้ มาซอยสองคนเนาะ อีปาลี่แล้วกับ อาวมาซอย
ได้ภาษาเช้าใส่ได้อยู่บ่ ใช่ บ้านนี่นะ
อ่า <laughs>
สบายดีพี่น้องเนื้อดำนาเด้อ
ตาหนาแต่
เออ
โอเคอยู่บ่
โอเคอยู่ดอกทำนะ
ข้อยก็ว่าพ่อน่าอยู่ได้
เออโอเคอยู่
ดีแล้ว
แม่นแล้วนะ ทำนะก็ไข่แหละ
คนเฮาบ่หางามนะ
ปาลี่นี่โสดได้พี่น้องเอ้ย
เออ สวยไหม
ผู้บ่าวพอห้างพอหมายสนใจติดต่อมาได้เด้อ <laughs>
งามไปก่อนแล้ว นี่ใจดีก็พอแล้วจะเวียก
แม่ห้างเลี้ยงลูกเดียวนะพี่น้อง ผู้สาวแม่ห้างได้นี่ได้เลี้ยงลูกสามคนพะนะ
เออ
ยังโสดได้พี่น้องเอ้ยเว้าแซวปาลี่เล่นนะพี่น้อง ดำหน้าแซวกันเล่น
เดี๋ยวกันเล่นจังบ่เมื่อยบ่เหงา
จังบ่เหงา
เขาก็เบิ่งเขาเจ้า
มื้อเช้าพักกันอันลุยน้ำมา
เนาะ
อ๋อสิได้กะไงเฮ้ย
สิเชียได้ยังสีดำจะมันเบิดผู้
โอ้ข้าวเหนียวก็ยังอยู่ในน้องผมยังเต็ม น้ำข้าวเหนียวตัวมันสิได้กิน
ข้าวเจ้าก็ได้กินตอนน่ะดำอยู่พุ่นก็ยังได้กินเนาะ บอกกับตันเพนยันบ่ได้กินข้าวเจ้ามันก็บ่แม่นข้าวงั้นมันเป็นข้าวกลางๆ
กลาง
ได้กินอยู่ดอก
ตั้งเขามันว่าย่านบ่ได้กินเนาะ
ผลมามื้อนั้นเด้
แม่น บ่แต่ว่าเอาเขาเอาข้าวเจ้าจักหก
บ่เขาเจ้าไปดำแถวคุกคามก็ได้มันอยู่น้ำได้ทาง
แมนแมน
อยู่น้ำกว่าแถวทาง
พูดทั้งเทิงนะอยู่น้ำสองสามไห้นะ
อ่าอยู่น้ำกว่าแถวนี้
แมน
มันมีน้ำได้ทางนั้นมีน้ำ
เว้ากันไปนำพี่น้องเว่าพื้นเว่าเรื่องสีดำหน้าข้าวเหนียวข้าวเจ้า ข้าวเจ้าก็อยากข้าวเหนียวก็อยาก ใส่เบิดสองพันเลยพันเหนียวพันเจ้า
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ได้อพี่น้องน้ำไห้น้ำหน้าคือเก่า
เจ้าจะใส่ลายสลามมันเป็นข้าวเจ้า จากนั้นมันหนังเลยนะฮะมันบ่แตกนะฮะ กะก็บ่อยากงามเพราะแต่มันกะเข็ม
แล้วก็ยาดำทีสลาม
น้ำมันห่างบ่
พอดีอยู่พอดีอยู่ความห่างนะ พอดีแต่ว่าเธอใส่ลาย
ปลาเมาว่าได้เรื่องปลาเมา
แตกบ่อยบ่เบิ่งซะ
แตกเป็นยังสิบ่แตก
สามสี่เจ็ดแล้ว
เข็มตายเนี่ย
แนวเนาะ
เข้มกว่านี้ไปแล้วยังงามหามเลยไปแล้ว
สลามได้เฮ็ดอยู่หักบ่หลายปานใด เฮ็ดเหลืองเฮ็ดปวกปนกัน ปลาดำยังผมมานั่งไออยู่หึมหึมอยู่ พักผ่อน
มาจะถ่ายเบ้าพี่น้องเอ้ยสบายดี ถ่ายเบ้าแล้วมานั่งเบิ่งสลาม นั่งเบิ่งสลามดำหน้า
ใกล้สิแล้วแหละเนาะเฮ้ยเนาะอดเอาดอก
ยังจะหาย
อดทนอีกสักนิดนึง
แม่นบ่เกินมืออื่นมือฮื้อดอก คือสิสำเร็จ
เนาะฟังเบิ่งเจ็ดสองสามเศร้าพี่น้องสองสามเศร้า
เกินมืออื่นมือฮื้อพี่น้องปลาเมาวันพา
ใกล้แล้วแหละ
พาไปกินหมูกระทะ เดี๋ยวถ่าเบิ่งสลามไพ่ที่เขาเขาลาดหมูกระทะ
ห้ามพูดก่อนนะ อันนั้นพูดเล่นๆ
แล้วหน้าสลามที่นี่พิเศษเลย
ว้าวเล่นๆยังบ่ทันไปจริงไปจังพี่น้องเอ้ยมันท่วงเลย
สลามมาท่วงเลยนะพี่น้อง แล้วสิพายที่เผาหนึ่งเขานอนพี่น้องไปตุ้ยแก้วละหมูกระทะ
ว่ามีกำลังใจดำมาว่ามันท่วงแหละบ่ทันแล้วซ้ำบ่
ดูดน้ำขึ้นมาจากไหนา แถวเทิงนี่น้ำบ่มี ขอบพระคุณทุกท่านเด้อพี่น้องทั้งลาวทั้งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศอยู่สมองสุบอนที่เขามาหับส้มส่องสาวแพง แล้วก็ให้กำลังใจตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบอกขอบใจแล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ คุณดีความงามเนาะพี่น้องจงปกป้องคุ้มครองเบิดสุขุสุคนให้ตลอดปลอดภัยจากโรคร้ายทั้งปวง แล้วก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขกายสุขใจเด้อเบิดสุขุสุคน เบิดทุกท่านเนาะ เมื่อวานนี่ดูดขึ้นมาจากห้วยเมื่อนี่ดูดขึ้นมาจากไหหน้าขึ้นสู่ไหหน้า ไหหน้าลุ่มใส่ไหหน้าเทิง บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยไอ้กับตัดว่าสิบ่รอดแล้วว่าสั่น เมื่อย แต่ว่ามื้อนี้อากาศดีสมควรครึมๆสลัวสเลีย ฝนตกเบิดคืนเมื่อคืนนี่แต่ว่าตก ตกบ่แห้งปานใดเนาะ น่าสิเป็นแห้งเนื้อแหละจนน้ำห่วยมาก
คืนนี่แม่ อันว่าสิได้ช่วยผู้สาว ก็ว่า คั่วก็ว่าค่ะก็แล้วบ่ดูชั่วรู้เมื่อมันคั่วเสียแอวไอ้ครับ
<laughs> สลามพันพี่น้อง สลามพันมาสิได้ตรวจผู้สาวอ่ะสัตว์ ฝันมาสิได้ตรวจผู้สาวมาแล้วมาไปขั้วใส่แอลไอ้กับอ่ะซะ เพิ่นนอนหน้ากับอ้าย บ่าวสลามเพิ่น นอนหน้านอนเทียงหน้ากับอ้ายกับตัน อุ้ยขนาดมันฝันกันยังพอแห้งแล้วนะ <laughs> โอ้ยอย่าครัวเด้
สิได้ตัวสาวพี่น้อง
ผู้ค้ากะสิให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากติดตามชมคลิปหน้าเด้อผู้ค้าสิก็จบคลิปเลยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามชมคลิปหน้า แล้วก็ขอฝากกันเด้อพี่น้องเด้อฝากช่องสาวแพงนี่แหละให้ติดตามชมไปเรื่อยๆว่าสิมีหยังเนาะพี่น้องเนาะวิถีชีวิตบ้านนอกเอา แล้วก็ไปเบิ่งแต่ละหม่องละบอนพี่น้องเอ้ยต่างกันจังใดเนาะแต่ละครอบละครัวแต่ละเฮือนละซ่าน สุดท้ายผู้ค้าก็สิขอปิดคลิป เพียงสำนี้ฝากติดตามชมคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำบายดี